สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าวที่จังหวัดอุทัยธานีครับจัสมินเบอร์ 20 ครับพี่น้อง มองไปแล้วเนี่ยออกรวงสวยงามกำลังออกรวงครับ ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งโผล่มาเห็นสักต้นเลยหญ้าก็ไม่มีครับ โอ้โห เกลี้ยงมินลินครับพี่น้องครับ โอ้โห แปนเอิดเติดครับพี่น้อง ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งแม้แต่รวงเดียวเลย โอ้โห นี่จัสมินเบอร์ 20 ออกรวงอย่างสวยงามครับ นี่ขนาดออกไม่หมดนะครับ ยังไม่ได้ก้มเลยนะครับ ยังไม่ออดสุกคอรวง ยังได้ขนาดนี้ดูครับผลงาน3เกลอครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับผมวิรัตปิ่นทองหรือลุงตีเกษตรบ้านทุ่งนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่แปลงนาของคุณป้าจำเลียงนะครับตำบล หนองนางนวล อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับนี่ครับข้าวจัดมินเบอร์ 20นะครับนี่ ออกรวงสวยงามมากเลยครับรวงใหญ่ๆรวงยาวๆเลยครับนี่ นะครับ ความยาวของรวงนะครับนี่ จัดมินเบอร์ 20นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้าวกันนะครับ ครับนี่ครับจัดมินเบอร์ 20 ตำบลหนองนางนวลของคุณป้าจำเลียงนะครับอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นี่ครับดูรวงครับจัดมินเบอร์ 20นะครับรวงสวยๆเลยรวงใสๆเลยครับนี่ดูการออกรวงนะครับ ใช้3เกลอของเรานะครับ อันนี้ใช้แค่2ตัวนะครับใช้แค่ใบหยกกา ตัวกิ่งทองนะครับนี่ดูการออกนะครับไม่มีสะดุดเลยเนี่ยดูครับ โอ้ออกอะไรอย่างนี้ครับนี่ดูรวงครับ รวงสวยๆเลยครับนี่อย่างแน่นเลยครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับออกมารวงใหญ่ๆรวงยาวๆเลย นะครับกำลังออกกำลังจะตากดอกนะครับอีกประมาณ 3-4 วันน่าจะออกหมดแล้วครับเนี่ย เห็นไหมครับ ใช้เทนเดอร์ไม่ได้ใช้เทนเดอร์ครับแปลงนี้ใช้กิ่งทองกับใบหยกนะครับหว่านใบหยกผสมเคมี ใบหยก25เคมี10นะครับหว่าน2รอบนะครับ แล้วก็ฉีกกิ่งทองนะครับนี่ ดูรวงข้าวครับออกมาเป็นอย่างนี้เลย เบอร์20นะครับดูรวงครับความใหญ่ของรวงนะครับ เนี่ยรวงใหญ่ๆรวงยาวๆเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเห็นไหมครับว่า สู้กับเคมีประสิทธิภาพนะครับนี่ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ นี่ครับ กำลังจะตากดอกนะครับนี่ ครับ รวงสวยๆเลยครับออกสวยงามมากเลย ออกพรึบเลยครับนี่ นะครับ สวยๆเลย ครับเดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าผลงาน ของ แร่ภูเขาไฟใบหยกกับฮอร์โมนน้ำนาโนเอนไซม์นะครับ ประสิทธิภาพ ออกมาผลผลิตออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ ช่องลุงตีเกษตรบ้านทุ่งนะครับ สวัสดีครับ